กินชุดนะ สองอย่างนะ
น่าจะไป
โอ้ ทำไม
ไม่ได้ คุณบอกว่าถุงนิดเดียว
ใส่ถุงไว้ ตั้งใจอธิษฐานนะคะ เข้าสู่สมาธิ เราจะถวายของทีละอย่างแด่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu, sādhu, sādhu. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, pūjemi. นางธนิดายอดพรหมสักการะบูชาด้วยบุปผชาตินี้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์พระรัตนตรัย องค์พระโพธิสัตว์ตนอิน คุณแม่บุญเรือง ตัวบุญเติม จงประสิทธิ และองค์พระสีวลี พระสังฆเตนะ พระอุปคุตตมหาเถระ สาธุ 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 นี่ ลุกขึ้น แล้วก็เอาไปไว้ข้างทางทิศตะวันออก ข้างกระถางธูป
อันนี้นะคะ
Sādhu. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, pūjemi. Buddhagāravatā, dhammagāravatā, saṅghagāravatā, tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. นางธนิดายอดพรหมขอถวายดอกดวงประทีป ดอกบุปผชาติ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ เทพเจ้าเบื้องบนและเทพเจ้าเบื้องล่าง Sādhu. Buddhaṃ abhidhāmi, dhammaṃ abhidhāmi, saṅghaṃ abhidhāmi. ขออธิษฐานต่อคุณแม่บุญเรือง ตัวบุญเติม จง โปรดอธิษฐานธรรมของพระพุทธเจ้า ขอธรรมของพระพุทธเจ้าจงบันดาล ให้ธุรกิจการงานเงินทองของนางธนิดา ยอดพรหมจงบรรลุสำเร็จตามความสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเทอญ ขอบุญกุศลแห่งการถวายดอกบุปผชาตินี้จงถึงแก่บุพการี อันมีมารดาบิดา ครูบาอาจารย์ สาธุ Sādhu. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhagāravatā, dhammagāravatā, saṅghagāravatā, tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอถวายดอกบุปผชาติทั้งเจ็ดสีนี้แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพเจ้าเบื้องบนและเทพเจ้าเบื้องล่างทั้งหมด องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ด้วยอานุภาพแห่งดอกไม้ทั้งเจ็ดสีเจ็ดชนิดนี้ที่ได้สักการะบูชาไว้แล้วในพระรัตนตรัย ขอสักการะบูชาถึงองค์พระสีวลี พระสังกัจจายนะ พระอุปคุต ตลอดจนถึงพระบรมสารีริกธาตุที่สถิตอยู่ ณ ทั่วโลก และหมื่นโลกธาตุและจักรวาลอื่นๆ ข้าพเจ้าขอถวายดอกบุปผชาตินี้แด่คุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติม ขออัญเชิญอาราธนาพลังบารมี และดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติม จงโปรดเสด็จมาในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และโปรดรับสักการะบูชาแด่ดวงประทีปอันศักดิ์สิทธิ์นี้ของข้าพระบาท อันมีนางธนิดา ยอดพรหม ผู้เป็นประธานในการถวายนี้เทอญ Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pūjemi. Buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. Buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. Sādhu. Namo buddhāya. ขอเดชเดชะเดชัง ขอเดชเดชะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ คุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติม พระพุทโธจงประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ แก่นางธนิดายอดพรหม สาธุ นะโมพุทธายะ ขอเดชเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่กำเนิดเกิดมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จงประสิทธิแก่นางธนิดายอดพรหม สาธุ ประสิทธิ สาธุ Namo buddhāya. ขอเดชเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ บารมีของพระพุทธ บารมีของคุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติม จงโปรดประสิทธิแก่นางธนิดายอดพรหม สาธุ Namo buddhāya. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาผลไม้สามอย่างนี้แด่ครูบาอาจารย์ทั้ง 500 องค์ ขอครูบาอาจารย์ทั้ง 500 องค์ของข้าพระบาท จงประสิทธิและอัญเชิญมาจากสรวงสวรรค์ สาธุ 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 Namo buddhāya. Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ. ขอบารมีครูบาอาจารย์ทั้ง 500 องค์ จงโปรดรับเครื่องสักการะของข้าพระบาทอันมีพวงมาลัย อันมีผลไม้สามอย่างนี้ สาธุ ขอประทานอภัยกราบ ไปวางไว้หน้าพระเศรษฐีนวโกฏิ วางไว้หน้ากึ่งกลางของเทียนใหญ่ นี่ของพี่ใช่ไหม พี่เอาอะไรมา
เอานี่ใช่ไหมคะ
พี่เอาอะไรมา อันนี้เป็นของพี่นะ
ไม่รู้ เอามาจาก
ถูกละ
เอามาจากบ้าน มองไม่ถูก
อ๋อ สาธุ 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 Namo tassa bhagavato โพธิลัง กวนตาลิงกัง กวนสิริปุสะ Namo tassa bhagavato โพธิลัง กวนตาลิงกัง กวนสิริปุสะ Namo tassa bhagavato โพธิลัง กวนตาลิงกัง กวนสิริปุสะ Namo หก Namo Namo เจ Namo ปี โพธิลัง กวนสิริปุสะ กันติโต โต โหโต กิลัง โหโต กิลัง โต ลองเจ โหโต ลองเจ โหโต สัมภะ อ เท ลอ เซง เต ลอ เซง มา นี ลา มา นี เซง เจ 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 นะ โม โม อ ม เย ป ย ป ล ปี สาธุ ขึ้นธูปจ้ะ